ร่วมปันกันโดย โครงการสานรักจาก เอ ไอ เอส
จงมั่นคงครับ หลักๆก็เรียน เรียนเรียนโทที่วิจิตรศิลป์มชครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนด้วยเพราะด้วยความที่ผมจบ จบจาก โฟโต้ที่ม.รังสิต มีช่วงที่ใช้ภาพถ่ายเป็น เป็นอุปกรณ์ที่ที่ใช้ทำงานคือมัน ผ่านมาหลายวิธีการเหมือนกันตั้งแต่ตอนนี้ผมทำไปโดยที่ ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรน่าจะปีที่แล้วที่ ผมใช้มัน เล่า อะไรบางอย่าง คือผมเหมือนมันมีช่วงที่ผม พยายามจะหา วัตถุมาใช้แทนอะไรบางอย่าง แล้วก็เล่าด้วยโฟโต้ หลังจากนั้นผมก็มองว่ามันเป็น เป็นภาษาเฉพาะของมันที่ เหมือนกับภาษาพูดหรือว่าเป็นเสียงหรือว่าเป็นภาษาเขียนที่ เรา นำมาเล่า นำมาเลือกที่จะ จัดการกับมัน แต่ถ้าคอนเทนต์จริงๆของงานที่ผ่านมา ช่วงหลังๆก็จะเป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง ที่ทำให้เรารู้สึกสะเทือน แต่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ที่ทุกคนก็มีเหมือนกัน คือปกติอย่างภาษาพูดตัวอักขระตัวหนังสือมันจะเป็นสัญลักษณ์ของเสียงที่เวลาเราอ่านหนังสือแล้วมันจะ ทำงาน ทำงานกับกับสมองกับที่เราเคยชินแล้วมันก็เกิดเป็นเสียงเป็นเสียงที่เวลาเราอ่าน คือสมมติว่าเราสะกดผิดมันก็จะ สะดุด แล้วผมก็ลอง ถ่ายรูปเลือกรูปโดย พยายามจะสื่อสารกับมันกับเสียงจากจากรูปคือจริงๆแล้วมันก็สำหรับผมมันก็เป็นการทดลองที่จะเล่าเรื่องเดิมๆเหมือนกันที่ผมเล่าเคยเล่าแล้วเรื่อง เรื่องส่วนตัวเรื่อง ที่ที่อ่อนไหวหวั่นไหวแต่ว่า พอผมมามองแบบนั้นแล้วจริงๆรูปทุกรูปภาพทุกภาพมันมี มีเสียงเฉพาะของตัวเองอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นคนจัดการกับมันเหมือนตัด แต่งแต่งมันให้มันเป็นโครงขึ้นมา ทุกอย่างที่เรา เกิดมาจนถึงตอนนี้มันเป็นอินพุตทั้งหมดที่ บางทีมันก็ผ่านกระบวนการบางอย่างบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันบางอย่างที่เราเราคิดว่ามันลืมไปแล้วแต่จริงๆมันมันอยู่มันอยู่ข้างในแล้วก็ แสดงผลออกมาตอนที่เราทำมัน มันจะทำงานของมันอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้คิดว่ามัน มาเกี่ยวข้องเราไม่รู้ตัวว่าเราเอามาใช้เหมือนกัน คือพอผม ในเรื่องนึงที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจคือ เรื่องกระบวนการทำงานกับ กระบวนการใช้ชีวิตที่มันเชื่อมโยงกัน คือถ้าเกิดเราไม่ได้แยกมันออกจากกัน มันก็ส่งผลซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ทำให้ผมสนใจกับ ทุกอย่างในชีวิตชีวิตประจำวันที่ มันทำให้เรา เกิดอะไรบางอย่างที่มันเป็นเหตุและผลกันแล้วมันก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าถามผมตอนนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ มันเคลื่อนเหมือนกันสำหรับผมเองมันก็ความหมายมันก็เปลี่ยนจากตอนเด็กที่เราเข้าใจแล้วก็ โตขึ้นมาเรียน จนตอนนี้ ผมไม่รู้แล้วผมว่ามันสวยตรงที่มันไม่รู้ มันไม่สามารถ บอกได้ชัดๆว่ามันคืออะไร เมื่อไหร่ที่มันบอกได้ ก็ มนุษย์คงหลุดพ้นกันไปแล้วมั้ง